ผ่านแค่นี้ไปก่อน เราไปทำ quest ก็ได้ถ้างั้น จะได้เข้าเมืองได้ เพราะว่า Wis เราก็ต่ำ ไม่งั้นต้องมีการ์ดดีๆ อะไรมาลบ3 health เราจะสู้เราเหรอ จะมาทำอะไรเราเหรอเอาไม่สู้เราด้วยเอารีบฮิวเลย เดี๋ยวมันมีตัวเข้ามา ไม่ใช่เดี๋ยวลืมหรอก เดี๋ยวทำไม่ทัน มาแล้ว อ้อมกันมาแล้ว โอเค กลางคืน มันจะไปยังไงวะ อาวุธก็ไม่ค่อยมี Wis ก็ต่ำ โอ้ มี Spirit Stone เพิ่มอีก Spirit Stone แต่ถ้าเรารีบไปทำ quest มันก็จะรีบเข้าวังได้นะ เรารีบเดิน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 ไปเลยอะเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเบนแล้วเนาะ เดี๋ยวขอลองจั่วเป็นเวทเอามาบวก fight แล้วกันโอ้ยบวก2 rot อีกตายแล้ว Siphon Wild Warning Grant Evade เอา Evade ไป จะได้เพิ่ม fight ไปเยอะๆนะครับ-1มาสิเดินเดินเดินไม่ต้องเจอเบนหรอก เจอแล้วเจ็บ โอ้ได้เวทเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำลายทิ้งไหม เฮ้ย เดี๋ยวเจอ Goblin's Game Right then Left อันนี้คล้ายๆกับครั้งที่ผ่านมาเนาะว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าเราเลือกซุปเราจะบวก2 rot ถ้าเราเลือกดวงตา เราจะได้เห็น scout ทั้งหมด ถ้าเราเลือก Raven's Beak ก็คือปากของอีกานี่จะได้เป็นอันนี้มา ซึ่งผมคิดว่าเราเลือก Permanent Scout แล้วกัน เราจะเห็นทั้งหมด ยอมจ่ายเลือดไป1ครับ พวกเขาก็วิ่งกลับเข้าไปในความมืด ก็คือว่ามันมีสัตว์ประหลาด2ตัวออกมาเป็นกอบลินนะครับ แล้วก็เข้าไปเจ้าเห็นพวกเราไหม แน่นอนเจ้าไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถช่วยเจ้าได้นะครับ เหยื่อของข้านะครับ เหยื่อของเรา แล้วก็มี1ตัวเนี่ย เอามือมาแตะที่ตาของเรา ผมว่าน่าจะบัฟตาเราเห็นไหม ลบหัวใจไป1แต่ได้อินซีหมดเลย เราจะเห็นหมดเลยนะ ตอนนี้รอบๆเราจะเห็นว่ากับดักมีอะไร เช่นอย่างนี้ กับดักของช่องนี้ต้องเจออะไรบ้างดูสิ ถ้าจะเข้าไปที่นี่ test spirit ต้องใช้ต้นไม้ rod แสงสว่างแล้วก็ความมืด โอเคป่ะ งั้นผมจะจำได้แล้วว่าถ้าเป็น Wis เนี่ย มันจะใช้เป็นต้นไม้ rod ดาบแล้วก็โล่ครับ ตรงนี้นะ Wis มันจะตรงข้ามกับสปิริตดังนั้นเดี๋ยวเราก็เดิน อ๋อผมหมายถึงทำลายนะ ทำลายทิ้งไป แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป เอา quest ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้โห สู้กันไป โซชาก็หายตัวอ๋ออยู่ตรงนู้นตรงนู้นผมเห็นมันอยู่แถวๆนี้แหละเนอะ ใกล้ๆกันนี่แหละนะอ๋อมันวางกับดักไว้ด้วยนะเป็นพิษนะครับเอาเดินเข้าไปก็ติดพิษสิโอ้ครับ ดีนะที่มันติดแค่ชั่วคราวถ้ามันเป็นพิษที่ติดกับตัวเนี่ยจะติดตัวเราไปตลอดจนกว่าเราจะตายแต่ถ้าเป็นพิษที่เป็นหมอกลงตรงช่องแบบนี้เฉพาะคนเดินเข้าไปถึงจะลบนะ แล้วเดินออกมาก็ไม่เป็นไรแล้วอะไรอย่างงี้ วันที่5เรายังเป็น Prestige Leader อยู่ดีนะครับ
What shall be law this day?
Plague ใน Settlement ทั้งหมดเหรอ เราจะไปที่ไหนกันวะไม่รู้อะ3 gold อ๋อ คนที่มีเงินเกิน3อ่ะทุกๆ3จะเสีย1 Prestige แล้วได้ gold แทน โอ้ครับต้องดูคนอื่นก่อนนะ คนอื่น อันนี้เสีย1อันนี้เสีย3เลยนะ แต่มันล็อกไว้ที่2นี่มันน่าจะเลือกแหวนมันเลือกไอ้เครื่องประดับมาปะไม่ใช่มันใส่ item ถ้าอย่างนี้แปลว่ามันใส่ item นี่ไงได้ Prestige ตามจำนวน Settlement งั้นอย่างนี้เรื่องนี้ไม่คุ้มเลยว่ะงั้น Plague ในบ้านดีกว่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ข้างล่างที่เราจะไปมันเป็น quest อะไร มันจะไปสู้หรือมันไปช่วยใครที่ไหนแล้วมันเป็นบ้านหรือเปล่า เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะชนะด้วยวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเดี๋ยวเรายอมลด Prestige ลงก่อน-2ครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาได้ครับ ไอ้นั่นไม่โดนไอ้นี่โดนนะครับ อันนี้โดนนะครับ แต่ว่ามันจะโดนล็อกไว้ที่2อ้าวเหลือ1เหรออ๋อเหรอ โอเค นึกว่าตามบ้านแล้วล็อกไว้ที่2 1เว้ยผม2ผมก็ยังชนะอยู่ยังนำ สวยงามมาก เป็นเวทมนต์แล้วกันเวทเยอะมากเลย บวก Action Point Haste โอเคเลยแจม แจมมากๆเบนอยู่ตรงนู้น เราเข้าไปทำ quest กันก่อนนี่เข้าบ้านจริงๆด้วยเนี่ยดีนะเนี่ยที่เราอย่างนี้นะครับ เรารีบจ่ายเวทดีกว่าครับ เราจะได้เพิ่มค่าไฟครับ เฮ้ยจริงๆไม่ต้องเพิ่มแล้วไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเราได้ Spirit Stone ครบแล้ว quest นี้ไม่ต้องเอาดาบก็ได้ครับ งั้นเราเข้าธรรมดาพอเนาะ ผ่าน peril ให้ได้-1 gold ตามจำนวน settlement ไม่เป็นไร เรามีสัญลักษณ์นะครับดาบเก็บไว้ใช้ครับแสงอาทิตย์ขอให้ได้นะครับ ลบตามจำนวนบ้านที่ครอบครองได้แล้วรอด แจ่มไปเลยแจ่มไปเลย ดีมาก ต่อไปก็ทำ quest ครับ สมาชิกสภาคนนั้นก็ได้ต้อนรับเราด้วยกองทัพจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนเล็กๆนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะมาคุ้มกันเราอะไรประมาณนี้เพื่อเราจะได้ไม่ไปทำอันตรายอะไรที่ไหนนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย มันคงไม่ได้เอามาคุ้มกันอันตรายเราหรอกนะครับมันเอามาเหมือนกับว่าดูแลความปลอดภัยของตัวเขาเองคือเหมือนจะป้องกันภัยจากเราเนี่ยแหละเป็น warlock เป็นความมืดจริงๆอาจจะเป็นคนชั่วจริงๆด้วยลูกสมุนมันมาคุ้มกันเรามันก็เหมือนมายืนประกบเราอ่ะจะทำยังไงดีอันนี้เรารอโอกาสดีๆแล้วค่อยจัดการหรือว่าเราจะต่อสู้กับพวกลูกน้องพวกนั้นเลยแล้วค่อยไปจัดการหัวหน้ามันซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะเลือกข้อนี้ fight ผมก็สูงแต่ว่าเรา Spirit Stone ครบแล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับก็จะเลือกธรรมดาไปนะครับ รอโอกาสไป เราก็รอให้หัวหน้ามันเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็หันไปสู้กับคนไอ้ลูกน้องที่มันมาประกบเรา เราสามารถจัดการพวกกาดพวกนั้นได้ แต่ว่าเราไม่สามารถจัดการ warlock คนนั้นได้ มันหนีไปได้นะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังดีนะครับ ชนะไปหนึ่ง แล้วก็ น่าจะเดินกลับเข้ามาเพื่อเตรียมเข้าวังแล้วกันมั้ง ทางนี้แล้วกันนะครับ น่าจะดีนะ ดาบโล่อะไรพวกนี้ เดี๋ยวดูก่อน quest ยังมีอยู่นะครับ Mirror Cave อ่ะ คงไม่ต้องใช้ Mirror Cave ใช้นี่เลย ใช้เพิ่ม wit เลยนะครับ A Most Curious Village นะครับ หมู่บ้านที่น่าสงสัยที่สุด มีหมู่บ้านหนึ่งที่มันแบบมีพลังความมืดมาน่าสงสัยมากเลยนะครับ มันน่าจะเป็นว่าพลังของรอนแน่ๆเลย คุณต้องไปเช็คดู ไปเช็คกันเลยนะครับ ที่นู่น อ๋อครับ ที่เดิมเลยนี่เนาะ แต่ไม่แน่ ถ้าเราดวงดีจริงๆ เราจั่วการ์ดได้ครบเนี่ย เราอาจจะเข้าวังแล้วชนะได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปทำ quest แล้วก็ได้นะ มันแล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วแต่ธรรมชาติจะนำพาเราแล้วนะครับ ดาบโล่ ต้นไม้แล้วก็ rod โอเค ดาบโล่นะ ต้นไม้ว่า แสงสว่างไม่ใช่อ่ะ ดาบอีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ หนึ่ง เฮ้ย โอ้มันรีวิวให้ดูด้วยเพราะเรามีจำได้ไหมว่าเรามีดวงตา scout ทุกอย่างได้ โอเค stone <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีแต่ว่าเอามาเหอะเล่นๆ แล้วยังไงดีวะ เรามายืนตรงนี้เนาะ เพื่อจะเดินไปทำที่หมู่บ้านเห็นไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ ต้นไม้ rod แล้วก็ดาบโล่นะครับ เราไม่มีดาบไม่มีโล่อะมีแต่พวกเนี้ย เราจะวนการ์ดดีไหมอะ วนการ์ดนี่ออกไปไหม Grand Scout เราไม่ต้องมี scout ก็ได้แต่ว่าเราแค่จะวนทิ้งไป วนอันนี้ออกไป วนอันนี้ออกไป เรามีดาบอันนี้เราใช้อันนี้ออกไปแล้วกัน โอเค ก็จะเหลือดาบกับต้นไม้ ขาดโล่กับ rod ถ้าเราได้สองอย่างนี้คือจบ แต่ถ้าเราไม่ชนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปทำ quest ก่อนก็ได้ เพิ่ม wit ให้สูงขึ้นจะได้แบบเอาลูกเต๋ามาโยน อันนี้มันมีกับดักอยู่4ใช่ไหมครับ เอ้ยมันโดนเพิ่มเหรอ หรืออะไรเมื่อกี้ มันโดนอะไรเมื่อกี้มันทำอะไร Blackberry Dust มันทำอะไร เห็นมันมีดำๆมืดๆ อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ไม่รู้ แต่เราส่องดูมันก็ยังปกติอยู่นะ โอเคไม่เป็นไร เรามี Spirit Stone 5 ลูกแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ย มันจะขึ้นว่า4บวกนะครับ โอเคทำไงดีครับ Settlement ทั้งหมดจะโดนทำลาย โอ้ครับ เราไปช่วยใหม่ได้ หรือว่ามี Wild Portal เกิดขึ้นรอบๆประตูศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันจะส่งเราไปที่อื่นนั่นแหละนะครับ ก็เอาไงดีวะ ผมว่านะเราเอาประตูศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพราะเราเข้าได้ มันมีคนนี้เข้าไม่ได้ไง มันมีเราเข้าได้ เผื่อแบบไว้เดินไปทางนู้นทางนี้ Rift Reality ความจริงที่ถูกบิดเบือนไปนะครับ โอเค ก็จะมีประตูวางไว้ เดี๋ยวผมแอบดูหน่อยดีกว่า อ๋อ มันนี่มันโดน teleport เลยเมื่อกี้ Banish หรือเปล่าวะ Wow Portal เดี๋ยวขอแอบดูหน่อยสิ ปึ๊บ Banish จริงๆด้วยนะครับ ไปที่ dungeon ไกลที่สุดนะครับ โอเค สู้กันตรงนี้ เดี๋ยวผมจัดการให้ Mercurio เนี่ย โอ้ เลือดเยอะอยู่ ไม่ได้ด้วยเหรอ แล้วผมจะเข้าบ้านยังไงเนี่ยฮะ ใช่ไหม ผมต้องการ rod กับโล่ฮะ rod กับโล่ การ์ดเวทน่าจะช่วยเราได้มั้ง แสงอีกแล้ว แสงอีกแล้ว บวก2 fight บวกอะไรพวกนี้ เฮ้อ เมอร์คิวริโอมีค่าหัวด้วย เมอร์คิวริโอ โอมีแค่โล่ มันก็เลยโหดไง ถ้าอย่างนั้น เราก็ buff บวก fight บวก fight บวก body แล้ว fight เราจะเพิ่มเยอะมากเป็น10 แล้วก็เข้าไปสู้เลย 10 ลูกคุณผู้ชมครับ โยนให้มันได้ เราจะเดินไปทำ quest ไม่ใช่อะไรหรอก เอาเว้ย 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 โลเยอะช่างมันนะครับ ลูกเต๋ามันน้อยครับ เรา12 ลูกป่ะเนี่ย โอ้โห โยนมันเลยนะ โยนกันมันมันนะครับ ขอให้ได้เยอะๆสิวะ ได้เยอะๆ นั่นแหละ นั่นแหละ บาน บานตาไทย บานอีก บานตาไทย โอ้โห ครับผม สุดยอดเลยทีเดียว คุณผู้ชมเห็นยังพลังของจอมเวท Scar Caster จอมเวทสร้างแผลนะครับ โอ้สุดยอด โอ้โห ได้ bounty มาด้วยได้ Prestige นำขึ้นมา เราก็จะมีโอกาสชนะทางนี้ได้ คนอื่น Prestige 0กันหมด001อ่ะ โอ้เหรอครับ ดีจังนะครับ มาทำ quest สิ เรามาเจอหมู่บ้านที่น่าสงสัยแล้วน่าจะเป็นพลัง rot นะครับ ในมุมมองครั้งแรกเนี่ยเราก็ดูเหมือนว่ามันก็เหมือนหมู่บ้านทั่วๆไปไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ผู้ปกครองหมู่บ้านอาจจะเป็นพวกแบบเจ้าเมืองเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรเงี้ย ก็ยังต้อนรับเราด้วยอย่างดีเลย ให้ไปพักฟรีที่โรงแรมด้วย เฮ้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามองดีๆเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างแปลกไปนะ seems off ก็คือแบบว่าแปลกไป เราทำไงดีครับ ถ้าเราปฏิเสธไม่เข้าโรงแรมเราก็อาจจะเฉยๆปลอดภัย แต่ถ้าเราแบบแอบสังเกตอีกนะจ๊ะ ลองสังเกตชาวบ้านชาวช่องพื้นที่แถวนี้จากระยะไกล ลองพิจารณาให้ดีๆ โอกาสสำเร็จ 30% เองว่ะ แต่มีโอกาสเจอคนที่มาเป็นเพื่อนเราได้ แต่แบบมันก็โห เอาธรรมดาเลยกะ โอกาสมันน้อยอ่ะ เอาธรรมดาแล้วกัน เอาแบบว่าปฏิเสธแล้วกัน อันที่จริงแล้วเราก็ตอบรับไปแหละว่าเราจะไปพักผ่อนที่โรงแรมเนาะแต่ทันใดนั้นชาวบ้านก็เดินออกมาล้อมรอบพวกเรา เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าดวงตาของพวกเขาเปล่งประกายมาเป็นสีม่วงเลย แน่นอนว่าต้องเป็นพลังของรอตแน่ๆ คุณก็เลยวิ่งหนีออกไปเพื่อความปลอดภัยนะครับ หนีด้วยความกลัว flee in terror นะ เราก็ได้แค่นี้มาก็โอเคแล้ว แล้วก็ วิทย์มีอยู่4จริงๆมีอยู่5แต่มันลบไป1เพราะว่าเวทมนต์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ฟื้นกลับขึ้นมา เราจะเตรียมไปอยู่ที่วังนะครับ เข้าวังแล้วเว้ย ไม่ต้อง test แล้ว ขอแค่เข้าได้พอแล้ว โอ้เข้าทางนู้นด้วย ครับ ยังไงจะสู้ผมป่ะ อ๋อศูนย์แล้ว พระราชาเหลือ3หัวใจ โอ้สบาย ผมบอกเลย สบายอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้การ์ดที่มันครบตามโอกาสเราอะเราก็สามารถวิ่งเข้าได้ก่อนด้วย โอ้ Spirit Stone ครับ เข้าวังแล้วเว้ย ไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้จริงๆด้วย ลบไปอีกหนึ่งครับ แล้วก็โดนถอยออกไปเจอนี่อีกรอบหนึ่ง เจอเบนเปล่า อ๋อ เจอตังนะครับ โดนค่าหัวไปสิ
Embrace darkness.
โอ้ ถ้ามันปลดได้นี่ผมจะโมโหมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมทำ quest ตั้งนานเพื่อขอให้ได้สิทธิ์ในการเข้าวัง แต่ว่าไอ้นี่มันวิ่งเข้าไปเลย <laughs> วิ่งเข้าไปแล้วได้เฉยอะไรเงี้ย คือดวงดีเกินไปนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าซาน่ามันมีสปิริตสูงมาก ดังนั้นมันทำ quest นู่นนี่นั่นมา มันอาจจะมีสปิริตสูงขึ้นอีก ดูสิ สปิริตเท่าไหร่เนี่ย สปิริต5 เดิมทีมันก็สูงอยู่แล้วไง แล้วถ้าแบบมันเข้าไปอีกมันก็ เนาะ เอาเป็นอันนี้บ้างแล้วกัน โอ้ ต้นไม้อีกแล้วเหรอ โอเคครับ ไม่เป็นไร เราเดินตาม quest ก็ได้ครับ มาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็พร้อมที่จะลุยมานานแล้วเพื่อนเอ๋ย ฮ่าฮ่าโย เราก็อาจจะลบไปก่อน2เลือด จุดประสงค์เราไม่ได้ต้องการจะลด2เลือดนะ จุดประสงค์ต้องการจะร่ายเวทเพื่อเพิ่มไฟไว้ก่อน เผื่อมีใครจะเข้ามาสู้กับเรา เราจะได้ Scar Caster ใส่มันได้อีกรอบหนึ่ง มาคุณผู้ชม ตาหน้ารู้เรื่อง ไม่ต้องใช้การ์ด ไม่ต้องใช้สัญลักษณ์ก็เข้าเมืองได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ แต่ก็เวลาเข้าเมืองก็อาจจะโดนสัญลักษณ์อยู่ดี หมายถึงว่าโดนไอ้นั่นอยู่ดี โอ้โห นี่โดน-2เลยนะ ตายเลยนะครับ ผมหมายถึงว่าอะไรวะ โดนค่าหัว bounty นะครับ เราอยู่ในป่านะ เราได้เวทมนต์เพิ่มบวก3จากเครื่องประดับ เอ้ย จากแหวน เช้าวันที่7 ทำอะไรดีเอ่ย
A new declaration. What suits?
ยอมบริจาค prestige ให้ทุกคนที่เหลือ โอ้เหรอครับ Reshuffle Deck ดีกว่า ครับผมแล้วลบ2 Prestige
Yes, an excellent choice.
Reshuffle ทั้งหมดเข้าไปแล้วแจกมาใหม่ โอ้โห เหลือแต่ โอ้ครับผม อย่างนี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย ครับ ผมได้เล่นๆได้ไหมปึ้งไปก่อน อันนี้ไม่เอา -3 Health Turn End ปักไว้ก่อนได้ไหม ปักไว้ได้ไหม Can afford อ๋อใช้ไม่ได้แล้ว มี Rot จริงๆแล้วขโมยเลือดมาได้นะ แต่ว่ามันลบเลือดเรา เอาดิ ลบเลือดเราเล่นๆ คือถ้าใช้การ์ด Rot ตอนที่เรามีสปิริตเนี่ย มันจะลบเลือดแทนนะครับ แทนที่จะเพิ่ม Rot มันจะลบเลือด ซึ่งแบบโอ้น่ากลัวอยู่ มีอยู่5ใบ โอ้ เจองี้มาจบเลย เอาเว้นมา ครับผม ลบเลือดจัดการมันเล่นๆไหม ต้องจัดการ Kingsguard แล้วล่ะ เพราะว่า Kingsguard มันป้องกันอยู่อะเข้าไม่ได้เลย หรือเราจะลองทางนี้ดู ทางวิทย์ ก็เป็นดาบโล่ เรามีแค่ดาบกับ โอ้ มีแค่ดาบด้วยอะนึกว่าจะมีต้นไม้ ไม่มี มีแค่ดาบ งั้นเราต้องบุกเข้าไปโจมตี Kingsguard ให้ได้ ยอมเสีย bounty เพื่อการชนี้ แต่ว่าเราจะเข้าเมืองได้ด้วยแบบด้วย quest Turns End เล่นใส่พื้นที่ เล่นตรงนี้ไม่ได้ อ๋อเว้นหมด เว้นหมด Immobilize ใช้ได้อยู่-3ป้าบ ยอมโดน bounty นะ จำเป็นนะครับ บวก2เราก็ใช้ได้อีกป่ะ อ๋อไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวบวก1ซอส บวก1ซอสเส Terrorize Eject อันนี้มันใช้ที่อื่นเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับ บุกเข้าไปครับ เข้าวัง สู้กับ Kingsguard ก่อน ผมมีอยู่10 fight คุณผู้ชม มันต้องชนะบ้างแล้วล่ะนะครับ ยึดอาวุธศัตรูมาอันหนึ่ง แต่ศัตรูก็จะยึดเราไปอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เราก็จะเหลือ9แล้วผมอยากจะ burn ทิ้งเหมือนกันนะ ผม burn ทิ้งด้วยดีกว่าครับ ยอม ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้แล้วล่ะ แค่นี้พอแล้ว ขอโจมตีเยอะๆสิลูก ขอเยอะๆ นั่นแหละ สบายหายห่วงนะครับ Prestige หรือว่าชื่อเสียงเราอาจจะลดลงหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเข้าวังไปก็จบอยู่แล้วนะครับ นี่แน่ Scarcaster เข้าไปเลย สุดยอด สุดยอด เข้ามายืนเตรียมพร้อมนะครับ เข้าวังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณเดินผ่านเข้ามาในกำแพงลวดหนามอีกแล้วนะครับ กำแพงต้นไม้หนาม เปิดประตูเข้าไปได้กุญแจ โอเค ครับผม เพลงเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชม เรากำลังจะชนะ ถ้าเมอร์คิวริโอไม่มา มัน action point หมดพอดี เฮ้ย ลุ้นแล้วครับลุ้นว่าจะมีใครมาทำอะไรเราในระยะไกลอีกไหม ถ้ามันวิ่งเข้าไอแบบ Stone Circle แล้วมันอาจจะโดน teleport มาแถวนี้ แล้วมันก็อาจจะตีเราได้ทันที แต่ก็ไม่รู้ นี่ไม่ได้แล้ว จบ โอ้เพลงสุดยอด เราจบได้ก่อนอีกนะเนี่ย เรา turn ที่เท่าไหร่ครับ turn ที่8เนาะ1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ turn ที่7 turn ที่7 เพราะว่ามันจะมี Rot 1ก่อน นี่ turn ที่7นะครับเนี่ย turn ที่7เราก็ชนะแล้ว ปกติต้องแบบเกือบๆใช่ไหมเกือบๆหมด ลองดูเล่นๆว่าจะได้สัญลักษณ์ครบเปล่า ต้นไม้ ต้นไม้อีกแล้ว Rot Rot โอ้โห ทีอย่างเงี้ยมาเต็มเลย Rot เนี่ย Hot Rot Wine บวก action point เนี่ยมาทำไม อ่ะ คุณผู้ชมครับ เราจะลากันไปด้วยการใช้ศิลาศักดิ์สิทธิ์ในการชำระล้างพระราชาอีกรอบหนึ่ง ไป รวบรวมพลัง เรียบร้อยครับ โอ Prestige ไม่ลดด้วยนะ ด้วยการใช้วิธีการนี้นะครับ และเราก็สามารถชนะด้วย Spirit Stone ใช้ศิลาศักดิ์สิทธิ์กำจัดความชั่วร้ายออกไปได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Armello นะครับ อนาคตอาจจะมีเป็นไลฟ์มานั่งเล่นอะไรพวกนี้ หรืออาจจะมีออนไลน์อะไรพวกนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องตัวละคร 8 ตัวหลักจบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมซีรีส์นี้นะครับ สนุกมากเกมนี้ผมชอบ แล้วก็ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันอีก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พบกันใหม่ในช่อง PlearnGaming สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ